สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องยมพูเกมนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม The Sim Model นะคะ
ก็กูใช้ก่อนไหมล่ะแม่ยังไม่ทันใช้เลยเห็นป่ะ
คือว่าเกมนี้เป็นเกมที่
ใช้ท่าไม้ตายสวนก่อน
ดัง นิยมนะคะเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อกันให้ชื่อว่าอะไรดี
หน้าประตูไอ้สัส กูมาอยู่เว้ย
ชื่ออะไรดี
ไอ้เหี้ยกดผิดไอ้สัส
น้อง ซาร่า
เหมือนกันด้วยซ้ำอ่ะ ก็เหมือนกันด้วยซ้ำอ่ะก็ชนะก่อนด้วยซ้ำอ่ะ
นามสกุล
แล้วก็เข้าหลังประตู หมดเวลาเอาวินรับเอาวินลงมา
เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวกันเลยนะคะ
เป็นปิ๊ดปิ๊ด
กดนี่นะคะ
ไม่เป็นแชมป์ได้ก้า
อันนี้เขาก็จะสอนทำก่อนนะจ๊ะ
เรื่องนี้เลย รู้นะ กูเก่ง
แล้ววันไหนได้ทองถูกอัน
เฮ้ยสวย อันนี้สวยนะ
สำหรับ ยาก ตอนไหน
ไม่อาย
ขวาก็ตายแล้ว ถ้าท่านี้เลยยากถ้าถึงสี่
เอานี้แล้วกันนะ ปรับเอาก่อนปรับ
เห็นนะ มันก็ต้องรอ ถ้ากูถึงสีแดงแล้ว
โอเคนะคะประมาณเท่านี้เลย
ถ้าเล่นรอบนี้ชนะอาจจะ
เราก็ไปดูที่เครื่องของตา
ได้เป็นแปดเลย เจ็ดจะเล่นยากเว้ยตั้งแต่เจ็ดถ้าตรงไหนขึ้นเป็นเจ็ดน่ะเล่นยากแล้ว
มันใกล้ๆมึงนะเชียร์
ประมาณเท่านี้แล้วก็จะเป็น
กูสามารถใส่สูตรใส่สตาร์ทได้ด้วย สตาร์ทกูสีทองอ่ะตอนนั้นที่กูยกหัวอ่ะ
จมูก จมูกโด่งๆ
แต่โดนไปแล้วหนึ่งลูก ไอ้เหี้ยโก เข้าประตูเอง
ประมาณเท่านี้นะคะ
เราไม่เข้าปาก
ก็มาดูที่ส่วนของปาก
อุ้ย แม่งโหดเป๋
ปากก็จะเหมือนแบบเล็กๆหน่อย
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยไอ้สัตว์มงกูกระเด็นเลยอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอ้ท่าไม่ตาย
ประมาณเท่านี้นะ
กูว่าแม่งน่าจะเป็นท่าน้ำแข็ง
คะ ก็จะเป็นด้านข้างนี้นะนี่
ไม่เข้าอ่ะโอ้ เดี๋ยวท่าใหม่กูไปนาน
ประมาณเท่านี้
กูว่าน้ำแข็งไอ้พืชไอ้สัตว์
เท่านี้แล้วเราก็จะมา ในส่วนของคาง
ตบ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 
ต่อไปก็จะไป
เด้งได้เว้ย
ที่ร่างกายกันนะ
เด้ง
โอ้โห
ว่ากูไม่มีท่าเด้งเหรอฮะ ยังไงกูแพ้ ยังไงกูก็ คิดว่ากูใช้ท่าไม่ทัน
เรามา
โอ้โหแรงแรงเห็นป่ะ ยอม เขาแล้วไม่เรียน
เอาใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไม่เก่ง โทรศัพท์มึงก็มี มันโหลดที่อะไรไม่ได้เลย ถ้ากูโหลดได้
ประมาณเท่านี้ก็น่า โอเคแล้วนะ
กูใช้ชักก้ากูรู้ขนาดกูรู้แม่งไปเขาแม่งไม่ได้
นี่คือโปเกมอนอ่ะ
จากนั้นกูก็ไม่ได้เล่นเหี้ยอะไรละ อย่างเก่ายังโหลดไม่ได้เลย
เท่านี้ ประมาณเท่านี้นะ
ทำอะไรมือ
โอเคอ้วนๆอบ
จับถุงดีๆ เพราะว่า
เป็นก้นนะคะก้นแต่ขอเพิ่มก้นหน่อย
5915 อะไร มันเสิร์ฟอะ จะเอาตัวเดิม
เท่านี้นะคะ แล้วต่อไปเราก็จะเป็น
ค่าไฟใครบอก
เหมือน พวกผมนะคะ
ค่าไฟเนี่ยกูแค่ค่าไฟอย่างเดียวเหรอเมื่อกี้มันได้ค่าตีตาย
อันนี้เราก็จะแต่งแบบที่มันแบบ เด็กๆน่ารักน่ารัก
ไอ้เหี้ยเดินเองไม่ได้
คิคุนะคะ เป็นสีอะไรดี สีน้ำเงินเลยอ่ะ นี่ประมาณสีนี้สีนี้นะ
เข้ามาเลย
คิ้ว
ไฟกันดิไฟกันดิ มึงจะตะโกนทำไมไว้ซอส
เป็นสี น้ำตาลนะคะ
ฮะ
ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเสื้อผ้า จะเป็นเด็กแบบน่ารักน่ารัก
ไฟมึงอะไรเนี่ยกูใช้ก่อน
เยอะ
โอ้มึงเห็นไหมกูใช้ได้แล้วลืมบอก นะที่จริงกูเป็นไฟนั่นนะ เด้งเข้าตัวมันได้แต่ตอนนี้กูโกรธ
นี่นะ เราก็จะเปลี่ยน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสื้อนี้แหละเอาเสื้อนี้
ตีแล้วเหรอตีแล้วเหรอ ตีแล้วตีแล้วทำไมตีแล้วทำไมตีแล้วทำไม
เท่านี้แล้วก็เป็นสีชมพู
อย่างนี้ก็ตี
มันจะได้ดูเหมือนแบบเข้าๆกันนะ
ใช้อีก เข้าเว้ย กระเด็นเข้าโกเลยตรง ก็ ไม่กลัวหรอก
โอเค
ไม่กลัวหรอก ก็สองหน้าสิ อะไรรอบแรก
โอเคเท่านี้นะคะ
รอบ เมื่อกี้กูแพ้จ้า
แล้วก็มาตัวนี้กันเลย
กูใช้เพชรไงใช้ทองใช้ทอง ใช้ทอง
เราต้องมาลงเมคอัพหน่อยนะคะ
ใช้ทอง ถ้าเราแพ้อีกเราก็ใช้ทอง
เฮ้ยไม่สวยเลย
เฮ้ยไอ้สัตว์คนประตูเมื่อกี้กูได้ท่าวิ่งสปีดแล้วเห็นป่ะ ไม่ทันหรอกเอากูก่อน
เท่านี้นะคะ
แหวะ
โอเคนะคะ ต่อไปก็ สวัสดีค่ะหนูน่ารักไหมคะ ทีนี้
มาจากกำลังใจนั่นแหละ
โอเค แล้วมาเลือกอุปนิสัยกันเลย
นี่ เสมอ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า
เฮ้ยต้อง อย่าแพ้นะอย่าแพ้ดิ ต้องชนะ
โรแมนติก ชอบกีฬา
ต้องชนะ
แล้วก็จะเป็น ไอ้นั่นนะคะ พวก เอานี้แล้วกันนะคะ
กูสาใช้ตัวแล้วนะเนี่ย
แล้วก็จะเป็น
ตัวแล้วไปเลย
นี้ แล้วก็จะเป็นโรแมนติก
เสียเพชรไปตั้งสองที่แลกกับเกาะ
ล่า เมอร์สัน โอเคค่ะมาเรา ก็จะมาสอนเล่นกัน สอนเล่น ไปแล้ว
ของพวกกูเป็น
เห็นไหมคะก็จะมีเงินเริ่มต้นมานะคะแล้วก็จะมีกองเงินเป็น
เดียว
50ก็จะมีเงินอยู่ 100
พี่ตายไปไหนแล้วคะ ไปบ้าน แต่พี่ไปรถแหละ
นะคะ
ขี่รถไป
กดนี่นะคะก็กด
เขาพี่สายจะไปนานไหม
เช็คให้นะคะ
พี่สายได้คอมได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่นานเหรอ ไม่นาน
นี่ค่ะ
ไม่
เฮ้ยสวัสดีสวัสดีอะไรประมาณนี้ค่ะ
ร้อน จะได้
เธอชื่ออะไรน่ะ
นะฟ้า
ชื่อเบลจ้ะ
บอก
ใช่เบลหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นนะ
เขาแต่ถ้าไฟฟ้าได้หมด
เพราะเคยเล่นมาครั้งหนึ่งแล้วอะ
ไม่หรอไม่มีไงเฮ้ยไอ้ตอบรอบไฟมัน
แต่ว่าลบทิ้งไปไม่ได้ลงคลิป
ที่กูถ้า
เล่นประมาณถึงเลเวล6กว่าจะเล่นได้ยาก มากๆ
ไปต่อแล้วไม่ ใครบอกว่ากูยอมแพ้ใครบอกว่ากูยอมแพ้ เออก็แล้ว
นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้
มึงของมึง
น่าจังเลย
มึงให้มาปุ๊บเราส่งบ้านหน่อย
อะไรประมาณนั้นนะคะ
โซน
สวัสดีจ้าฉันชื่อว่าซาร่า
ได้ถูกแม่งได้ถูกกูเด็กยอมแพ้แม่ง
แต่ฉันชื่อว่าเบลเบล นี่ค่ะ
กูตอนนี้มันกี่รอบแล้วนะ
ที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงเกมแคสเกมเพราะว่า
พันรอบแล้ว
มันเปิดโรงเรียนมันเปิดเทอมแล้วนะคะ
ไปร่างไฟเหรอเย็น
สักครู่นะคะ
แล้วแต่แตก
เป็นคุยกันเลเวล2แล้วนะ
อะไรมึงให้เลือกอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวตั้ง
มันไม่ได้ให้เลือกขอให้มันจะเป็นตามประกาศ
นี่นะคะ
อาแจ๊บจะเข้าประกาศอะไรฝนตกใช่ ฟ้าก็ออก มันขอบอกตัดมันอะไรไฟอยากจะออก ไม่ก็พลัง
โอเคค่ะ
ตึบ ใช่
ประมาณเท่านี้นะคะ
ท่าน
แล้วเราก็กดเลยค่ะ ตอนนี้ร้อนมาก
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
โอเค ค่ะมา
ไอ้ครับป้า นี่ ท่าอะไรดี ตุ๊บท่าไฟฟ้า นะมึงบอกกลัวท่าอะไร
Let's go
มึงมาท่าไฟฟ้า มันไม่ยอมแพ้ประเด็นเลย
โอเคนะกดที่นี่
แรง
กด
พลังจิตมือกูโคตรแรง มือไฟฟ้าก็ไม่กล้าโซน ให้ทายกรณีโอ โลกเดียวในโลก
นี่นะคะเปิดร้านได้แล้ว
ยูโอ
กดนี่
ตัวอะไร
นะคะเราก็ต้องมาทำงานที่นี่กันนะ
เพื่อ ตัวอะไรอ่ะ
มาเดี๋ยวเรามาทำกับ เริ่มมาลองเริ่มทำกันเลยดีกว่า
แต่ว่าตัวอะไร
มา เราเป็น
โอ้ไปแต่ชื่อ
พนักงาน ขายกาแฟนะคะ
ดาดอน
นี่ค่ะ
ไม่ใช่เอลก้าตัวอะไรไปต้าบอกดิ
สวัสดีค่ะ
ดูมัน
ฉันชื่อซาร่านะคะฉันเป็นนักกาแฟ
ใครยืมหูฟังให้พี่ยืมมั่ง
โอ้พี่สามอัน
ใครยืมอันหนึ่ง
นี่นะคะแล้วก็กดเสิร์ฟ
อะไรเหรอคะ
ฟัง
นี่ค่ะ
สามอันหาไปสามอัน
ครับ เฮ้ยคนนี้หล่อจัง
ที่ถ่ายตรงนี้ก็มีค่ะ
นี่คน
นี่พี่ชาร์จแบตโทรศัพท์ให้พิมพ์ไว้เนี่ย
นี้
เนี่ย ค่ะครับบนนู้นน่ะบริษัท
เดี๋ยวเราต้องมาหาเพื่อนก่อนนะคะเวลาเราจะหาเพื่อนเราก็ต้อง
จากป้าเราต้องกันไม่ขอเล่นบ้าง
กดนี่นะคะกดแบบนี้อึ๊บ
ตาหนึ่ง
อ่ะ
คุณคุยมัน
แบบกดแบบนี้อ่ะ
เรื่องแล้ว
อ้าวทำไมมันสไลด์ไม่ได้พี่พิมพ์ หน้าจอมัน
อึ๊บ มาทำงานต่อ
ใครบอก ใครบอก ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆนะคะ
สไลด์ไม่ได้จริง
เขาจะสอนเล่นก่อนในตอนหลังๆเขาจะมีให้เล่นเอง
อันนี้ของพี่เจดนี่นะฟัง
เราก็ไปทำต่อเลยนะ
เรียกว่าจะไม่ได้นะพี่เล่นได้แล้วพี่ ที่มันเก่งอ่ะ จะเล่นมัน
เออแล้วทำไมตอนแรกมันเล่นไม่ได้
หนึ่งเรื่องสตาร์
มาค่ะเดี๋ยวเรามา
ไอคิวมันเท่เขาพี่
ทำกันต่อเลยนะ
ไม่ใช่เครื่องมันเครื่องหนูไง
เครื่องของใครกันแน่
เครื่องหนูไม่เก็บไม่ได้ให้เลยที่ซ่อมได้ตอนแรกมันใช้ไม่ได้ไง
เดี๋ยวเราก็ มาค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมันก็จะมี quest ให้ทำ นะคะ
จะโดนแหแม่มันจะได้อยู่นั่นนะ
quest มันก็เลยจะไม่รู้ว่าจะยากหรือเปล่านะ
กดลบให้หมดเลยนะเดี๋ยวพี่แต่จะซื้อต่อ
พี่ตาก่อนซื้อหนูขอเล่นเกมก่อนได้ปะ
เอา
ไอ้ผมทำความสะอาดเครื่อง จะลบ
ลบให้หมดเลยนะ
จะลบก็โตลบอะไรให้หมดเลยเนี่ย
คืนค่าจากโรงงานอะ คืนค่าตั้งค่าใหม่เลยอะ
อะไรกันแน่เนี่ยเป็นสตาร์ทเหรอ
ไม่ใช่
คืนค่าไงไอ้มัน
ทำใหม่หมดเลย
คือลบทุกอย่างออกจากไอ้เนี่ยตั้งค่าการใช้งานใหม่
อ๋อหนูรู้แล้ว
เออ
เคยทำบ่อยใช่ไหม เย่ ได้ครบ1 ดาวแล้วนะคะกดซื้อ
การใช้ครอบครัว
แล้วเราก็จะได้เงินเก็บ โอ้ย800 กว่าบาท ก็กลับบ้าน เรากลับบ้านมาแล้วก็มาสร้างบ้าน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลำโพงเต้นมั้ง ประมาณนั้น ทำอะไรต่อนะจ๊ะ
ลง Google ทำไม
อ๋อเขาให้เลือกเองเหรอ
มันก็มี
นี่หรือเปล่าเขาให้กดนี่หรือเปล่า
ผมก็ติดตั้งลงเชฟ
นี่จะเป็นการเต้นนะคะ
พอได้ไหม อย่าลืมนอนเข้าโรงแรมนะครับเชิญโซน
เดี๋ยวเราก็ต้อง เต้นนะคะเพื่อจะเพิ่ม อันนี้นะคะนี่เราสามารถเต้นไปได้สามารถดูว่าต้องทำอะไรหน้าถึงจะขึ้น อันนี้ก็ต้องเก็บอาหารจากตู้เย็นแล้วก็
ไม่ลงเฟซ
เข้าห้องน้ำ
ไอ้เกมเราที่เราเล่นโปเกมอนอ่ะ ไอ้เกมเป็นตัวเองมั้ง
นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นเตียง
ของหนูต่อ500
อะไร
ต่อ300
200
300
2
3
2
3
ก็ไม่เอา
ชมพู
2ก็2ก็2เกมมึงลบไอ้เกมมึงลบไปเลยจะโตนน่ะ
เอาเป็นคนแบบ ไม่เป็นๆไม่เป็นแผ่นๆเลยละกันนะฮะ
อ้าว
สีสวยดี
ไม่ใช่ของพี่คิมเหรอ
ของหนูเองหนูให้
ให้แล้วก็คือให้เลยดิไม่เกี่ยวปะล่ะ
เออให้แล้วก็คือว่าคิมเป็นเจ้าของต่อ
ให้อะไร
คิมก็ต้องได้เงิน
200
แล้วก็กดที่เตียงนอนใช่
คิมก็ต้องได้เงิน
200 หนูแบ่งกับไปกินคนละ100มันก็จะของเหมือนกันนะ
หรือเปล่า กด เขาให้กดตรงนี้นะคะ คือใช้ให้มันเร็วขึ้นนะคะ
สตาร์ทว่า
เข้าใจแล้วจ้า
แต่ละก็
จ้า กด
โอ้ แต่ละครับ ไอ้โจ้ไม่ยอมกลับบ้านนะ โตมา
อะไรอ่ะ
โตมา
จะ2 ทุ่มแล้วลูก
ไปกันไม่ต้องไปนอนบ้านหนูกัน
คุยเหรอ คุยกับเพื่อนใช่ไหม
ชมพู่วันนี้ไม่ไปนอนบ้านพี่จ๋า
ไปพรุ่งนี้หน่อย
เอาหมอนไว้ที่เดี๋ยวยุงเข้า
แม่หนูไปบ้านพี่จ๋าก็ได้
ไปเพชรต้า
มันโยนไปไหนวะ
ไปต้าไปนอนกับพี่โต๊ดไป
ไม่ได้ไปอยู่บ้านแม่จ๋าแล้วอะไรนะที่ปวดรู้ ได้ปะ แต่พี่โตโตจะหนูพี่โตไปนะ
ได้เจ๊
ประมาณนั้นนะคะ
เปิดหมแล้ว
แล้วก็ทำอะไรต่อ
เด็กๆไปอาบน้ำกันไปไม่เหนียวตัวกันไง
หนูไม่อาบ
เดี๋ยวไป
อาบน้ำอาบน้ำกันไหมน้ำพวก
จีปะ
ปีนี้หนูจะไม่อาบน้ำตลอดกาลเรียบร้อยแล้วพี่เอ๋
นี้
สกปรก
รีสตาร์ทแป๊บนึง ทำความสะอาดให้ก่อน
นี่ก็จะเป็นเพื่อนที่เรามี
ป้า เอาโทรศัพท์ไปชาร์จยังลบของไม่หมดเลยพี่สาใคร
นี่ก็จะเป็นอุปนิสัยและนี่ก็จะเป็น
สารคืออะไรเหรอ
หืม
งาน
ดูหนูสารพี่ไปดูก่อน
ดูอะไรนะ
อันนี้ก็จะเป็น
ดูสาร
ยังไม่มาอีก
ไอเดียสารน่ะ
ทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรฟังพูดว่าอะไร ดูหมิ่นศาล
อ๋อ
แล้ว
รู้
ดูหมิ่นศาลหมายถึงว่าพูดจาดูถูกต่อศาลต่อชั้นสูง
ไปทำงานกัน
ถูก
คนจะถูกได้
เรื่องเกี่ยวกับตรงไหนพี่แขชื่อ โหพี่ขอพิกาจูตัวนี้เดียวไปดิเล่นได้สนุกเลย
นี่ เดี๋ยวเพิ่มเพื่อน
อย่าดู
เอาไปดิเล่นทีเดียวได้
คือสวัสดีค่ะฉันชื่อซาร่านะคะ
กาเบียมเลย
ครับผม
พวกมึงเพิ่งเลเวล2ยังอ่ะ
ลบทิ้งแล้วก็เล่นใหม่อ่ะเข้าใจปะ เรามาหาเพื่อนมาเยอะๆเลยละกัน
ร้องจบเลย
นี่
เอาไม่เป็น
ไม่ร้อง
เอาไม่เป็น
เขาอยาก
ต้องเกี่ยวอะไรกับบีบมะนาว3 ตัว
อันนี้ทำอันนี้บ้างนะคะ แล้วเราก็ต้อง
สนุกสนานไปกันมาบีบมะนาวแค่หนึ่งเดียวนะอีตัวนะ
ทำอะไรล่ะ
อ้าวเขาเอาไปแปลงเนื้อไงปิดประตูพี่โป๊สยุงเยอะ
พลังพืชเท้า
อ๋อมาทำงานใช่ป่ะ ทำงานกันดีกว่าอ่ะ
เกมพาเลย ไม่รู้น้องไม่ได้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 
พี่ครีมทำเสร็จแล้วเอาไปให้พี่ฝั่งนู้นนะ
ข้างไหน
เดี๋ยวพี่ยังไม่ไปดีกว่ารอพี่เกดก่อน
ไงล่ะเครื่องดับ
ทำไมเครื่องดับ
ฮะ
ทำไมเครื่องถึงดับ
แบตจะเลยเหรอแบตจริงเหรอ
พี่มีที่บ้านพี่มีแบตหลายหลายอันอยู่เดี๋ยวพี่เอามาให้
พี่ต่ายจะกลับบ้านเลยเหรอคะแล้วใส่ขอ
พี่เอามาเปลี่ยน ยังพี่ต่ายไปเอาเสื้อผ้ามานอนนี่พรุ่งนี้ไปกับพี่เกดตอนเช้า
ไปไหนอ่ะ
ไปไหน
ไป
ไปทำไม
เสร็จก็ไปเยี่ยมผัวจริง
แล้วก็ไปเยี่ยมแม่รถใช่ไหม
ไปไหนนะ
ไปไหนนะคะเยี่ยมผัวเยี่ยมรถ โทรศัพท์แล้วแม่ดูดิ
แล้วเราก็มาลงของเพิ่มอ๋อนี่ไง
วางไว้นี่แหละ
นี่
พี่ไม่ไปหรอก
ครั้งที่ร้านหาวางอันนี้ตรงนี้ประมาณนี้นะคะ
ยัง กะไม่พี่จะไม่ขี่รถไปไงพี่มองไม่เห็นสายตาสั้น
ปึ๊บ โอ้ย
เดี๋ยวอาจเกิดอันตรายอุบัติเหตุ
อุบัติเห
แล้วก็ไปเก็บไปส่ง
ตุ
แล้วหนูจะอยู่กับใคร
ไม่เดี๋ยวรอพี่เกดมาก่อนพี่จะยืมเงินค่ารถ ใครมี10 บาทให้พี่ยืมบ้าง
มีอะไรนะ
40 บาท
เอาไปทำอะไร
ของใคร
นี่นะจ๊ะ
เดี๋ยวรอดูพี่เกดก่อน
ประมาณนี้ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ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 นี่ก็จะเป็นเงินตรงนี้
เนี่ย อันตราย
อ๋อ
700 กว่าบาท
พี่ต่างหาก
เหลืออีกหนึ่งอย่างนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
พี่คิมลองเปิดคอมสิพี่คิมดูฟังนิทาน
ไม่ฟังเจ็บตัวเกียร์
ฟังทำไมเดี๋ยวไม่ได้ไปเร็วไม่ใช่เหรอ
ตัวละ
อ้าวก็ฟังไงมันสนุกไง
อ๋อ
สังทองยังดูไม่จบเลยพระเจ้าไม่เลื่อนดู
เออเนาะ
นิทานพื้นบ้าน
ใครไม่ปิดประตูข้างหลังยุงเยอะ
50
เลย
เดี๋ยวเราไปตกแต่งบ้านกันใหม่ดีกว่าเนาะ โอเคเราตกแต่งบ้านกันต่อดีกว่านะจ๊ะ เขาให้เราทำอะไรอะทำไม่เป็น
พวกเมียกัน
คุยกับเพื่อนดีกว่า
ไม่ดีตัวจ้า
สวัสดี สวัสดีจ้าฉันชื่ออะไรแล้วเธอชื่ออะไร
วันไว้
อ๋อฉันชื่อคาร่าจ้ะ
ใจเธอไม่ดัง
เอ้ย เราเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ไม่โด่ง มองไม่เห็นจะอ้วนรู้ไปทำไมเนี่ยมันโด่งจะตายอ้วนโด่งโด่งโด่ง
คุยไปเรื่อยอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะจ๊ะ มาถามอะไรกันละอ๋ออันนี้เป็น ขำ ขำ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 อันนี้ก็สนุกนะจ๊ะ กำลังกดอยู่เลย
ที่หนูดูหนัง
ทำให้สนุกแล้วกัน
พี่ดู ที่หนูดูหนังผีใช่ป่ะ
โอ้ย ตลกจังเลย ตลกจังเลยนะจ๊ะ
ชอบออนทีวี
โอ้โห
ฉันก็จะจุดทูมันวนไว้
คุณยายคะ คุณยายอยู่กับใครเหรอคะฉันอยู่คนเดียวนี่แหละ
มองไม่เห็น
อ๋อค่ะ
มันโด่ง
วันไหนว่างก็มาอยู่กับฉันได้นะคะ จ้าจ้าจ้า
ตอนที่หนูดูเดี๋ยวพี่เฉยได้ปะ
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณยาย ถ้าคุณยายอยากมาที่นี่เมื่อไหร่ก็บอกได้เลยนะ
ถ้าดูอย่างนี้หนูก็ดูไม่ได้เลยพี่
อ๋อจ้า
หนูก็ไม่ต้องดู กลัวดิวะเอ้ากูก็กลัวดิแล้วตอนนั้นมันยังหลบ เขาไม่เรียกว่าไม่ชอบ
โอเคนะจ๊ะ
เขาเรียกว่า
เราก็ต้องเลือกคนใหม่ คนใหม่คนใหม่คนใหม่ ต้องทำไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะถึงเลเวลอื่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ